เออนี่พี่โจหรือเปล่าครับที่นัดผมมาสัมภาษณ์
อ๋อฟ้องปะเนี่ย
ครับใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีแอมสวัสดี สวัสดีครับ
ดีครับดี
วินปะเนี่ย
อ่าใช่ครับ
สวัสดีครับฟุ๊ก
โทษทีนะพี่พอดีรถติดเลยมาช้าไปนิดนึง
ครับสวัสดีครับ
มาช้าเนี่ยเรา
ครับขอโทษครับผม
สั่งมาตั้งนานแล้ว
ครับแม่งหายากครับ
โอเค อ๋อเราไม่เนี่ยแต่งตัวอย่างเงี้ย
ก็ซื้อมาตั้งแพงอะครับก็ต้องใส่ให้บ่อยหนะครับ
คนนั้นที่มาเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่วันนี้ผมว่างอยู่แล้วอ่ะ เออแล้วพี่ชวนผมมาคุยเรื่องอะไรเนี่ย
ฟุ๊กนี่รู้จักฮิปสเตอร์ไหม
รู้จักดิพี่ Hipster
ไม่ค่อยสนใจนะแต่ว่าผมก็รู้จักในโลกอินเทอร์เน็ตนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมาย
เอาในความคิดของแอมเนี่ยฮิปสเตอร์คืออะไร
Hipster ในความคิดของเรา
Hipster คือคนที่มีสไตล์เป็นของตัวเองครับ เอ่อไม่สนใจใคร อยากเป็นอะไรก็เป็นครับ
คนที่แตกต่าง คนที่มีความ unique เป็นตัวของตัวเองส่วนตัว สนใจในสิ่งที่ ไม่ค่อยมีคนสนใจ แล้วก็มีความคิดมีแนวคิดที่แปลกแล้วก็แตกต่าง ครับ
วินคิดยังไงกับฮิปสเตอร์
ก็ชอบนะดูเท่ดี แบบชอบทำอะไรก็ทำอะไรที่ไม่ชอบก็หาอย่างอื่นทำใหม่
พวกแปลกอะ แบบแปลกเลยอะฟังเพลงแปลกๆถ่ายรูปไกลๆอะแบบกินกาแฟแบบวันละสิบแก้วอะไรเงี้ย
เราว่า เดี๋ยวนี้คำว่า Hipster มันเริ่มขยายวงกว้าง มันเป็นเทรนด์มากขึ้นจน จนอะไรที่มันแต่ก่อนมันเคย unique อย่าง กล้องฟิล์มอะไรเงี้ย มันเคยแบบว่า เอ้ยมีแต่คนกลุ่มนี้บางเฉพาะกลุ่มที่ใช้ มันก็กลับมาฮิตอีกครั้ง แล้วก็จากที่เคย unique มันก็ เป็นกระแสหลักมากขึ้น มันเริ่ม mass มากขึ้นแล้ว
ก็ก็แปลกดีนะแต่ก็เป็นคนว่างๆหรอมั้งหางานอดิเรกแปลกๆทำ ดูหนัง ฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยที่พวกเขาทำ ผมก็ลองทำตามเขานะฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะซาบซึ้งอะไรกันนักกันหนา หรือว่าแท้จริงแล้วเขาแค่เฟกแค่นั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้ว คิดว่าตัวเองเป็นฮิปสเตอร์ไหม
เราไม่ชัวร์เหมือนกันนะ
ก็เป็นนะฮะไม่รู้เหมือนกันนะครับแบบ คือผมเป็นอย่างผมอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วครับ แล้วอยากทำอะไรก็ทำ
จริงๆแล้ว เอ่อ มันขึ้นอยู่กับคนอื่นมองเราไหมอะ แบบว่า เฮ้ย คนนี้แม่งแตกต่างว่ะ แม่ง Hipster แต่เราก็ไม่รู้ว่าตัวเองแตกต่างอะ มันขึ้นอยู่กับว่าคนอื่นจะมองเราว่าเราแตกต่างหรือเปล่า
นี่ดูไม่ออกเหรอ
ฟังจากที่พูดแล้วเหมือนไม่ค่อยชอบเลย
อืมไม่ชอบอ่ะมันดูน่ารำคาญ
อ่าทำไมถึงคิดอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้ดิพี่คือ Hipster อ่ะจริงๆมันเป็นกลุ่มคนที่แบบสวนกระแสปะแต่กลายเป็นว่ามันทำอะไรปุ๊บอะมีแต่คนทำตามแม่งอ่ะแล้วคือแบบทำตามมันเยอะด้วยอ่ะ คือแบบ แม่งเรื่องมากอ่ะเยอะ ดูโลกส่วนตัวสูงอะแบบ ไม่ชอบอ่ะ
เออคือโฟร์คิดว่าฮิปสเตอร์เนี่ยคือกลุ่มคนที่แตกต่างจากตัวเองเลยใช่ป่ะ
อืมในความแตกต่างพวกเนี้ยมันก็เหมือนเรามากนะเพียงแต่ว่า เวลาเขาถ่ายรูปอะ ผมก็ถ่าย กาแฟ ผมก็กินจักรยานผมก็มีขี่ แต่เวลาผมมองดูพวกเขาทำอะมัน ดูอารมณ์ไม่ค่อยเหมือนกับผมเลยมันมันต่างกัน
แตกต่างยังไง
อืม ไม่รู้สิแต่ว่า เวลาผมสงสัยนะผมสงสัยตรงเนี้ยว่าพวกเขาทำอ่ะ เขาทำจากใจจริงหรือเปล่าเวลาเขาทำดูมัน ไม่ enjoy เท่าไหร่เลยอ่ะ หรือว่าบางทีเขาทำเพื่อ ความเท่เหรือมั้งนะอันนี้ที่ผมคิดนะ คือสำหรับผมนะถ้าผม ทำอะไรที่มันไม่ชอบเนี่ย ผมก็เลิกทำเลยอย่างนั้นกว่า
แล้วโฟร์คิดยังไงกับคนที่เป็นแบบนั้นอ่ะพวกที่พยายามจะ enjoy พวกที่พยายามจะแบบทำอะไรที่มันเกินเลยอ่ะ
เอ่อพวกนี้ก็มีอยู่เยอะแยะนะฮะแต่ที่ผมคิดนะครับ มันก็ควรจะเป็นทำอะไรที่เป็นตัวของตัวเองอะครับเพราะว่าการที่เราทำอะไรไม่เป็นตัวของตัวเองอะครับมันดูน่ารำคาญ
ก็เฉยๆนะเราไม่คิดอะไรมากแต่ว่า ก็แอบเซ็งนิดๆที่เหมือนแบบ มีคนมาทำตามเราแล้วว่าความ unique เราก็ ถูกพรากไป แต่เอาจริงๆก็ไม่เป็นอะไรหรอกเดี๋ยวเราก็มองหาอะไรใหม่ๆแล้วก็ทำอะไรใหม่ๆต่อไป looking forward
อืมไม่รู้สิแต่ผมก็สงสัยนะว่าพวกเขาว่าว่างดีทำอะไรแปลกๆทำอะไรที่มันดูขัดๆกับตัวเอง แต่ก็อย่างว่า ผมก็คนคนหนึ่ง จะไปชี้นิ้วให้เขาเลิกเลยมันก็ไม่ใช่เรื่อง
แล้วคุณรู้ใช่ไหมว่าตอนเนี้ยในเน็ตมีการต่อต้านเยอะมากเลย
อืมก็แหงอยู่แล้วปะ
อ๋อพวกนั้นน่ะเหรอรู้สิครับรู้
อ๋อ รู้สิครับเต็มไปหมดเลยอะ
อืมเอาจริงๆเราไม่ค่อยได้เล่น Social Network เท่าไหร่ แต่ก็ ไม่เห็นว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่โตอะไร
เคยโดนแซะไหม
เคยดิเป็นประจำอยู่แล้วอะ เราก็ไม่เข้าใจนะว่าพวกนี้มันยังไงคือเราอยากแต่งตัวแปลกๆอยากดูหนังอาร์ตอาร์ต เข้าใจไม่เข้าใจก็เรื่องของเราวะเราก็ไม่ได้เอาตีนไปก่ายหน้าพ่อใครไม่ได้ฆ่าแม่ใคร บ้างก็หาว่าเราปลอมปลอมยังไงเราก็ไม่รู้อะเราก็เป็นของเราอย่างเงี้ยมาตั้งแต่แรกแล้วอะ
ใจเย็นก่อนใจเย็นกันปลอดคำหยาบก่อนปลอดคำหยาบนิดนึง
เรื่องโดนแซะเนี่ยโดนบ่อยมากซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมาแซะเราทำไม จริงๆเราก็เป็นของเราอยู่แบบนี้เราไม่มายหรอกเรา ทำแบบนี้มาตั้งแต่ก่อนที่เราเองอาจจะรู้จักคำว่า Hipster ด้วยซ้ำก็ไม่ได้สนใจอะไรก็ ช่างแม่ง
ช่างแม่งเลย
ใช่ครับ
แอมคิดยังไงกับคนที่ต่อต้าน
อืมไม่รู้ดิเราก็ก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะ ในความเข้าใจของเราอ่ะ ก็ คนที่ออกมาต่อต้านก็เป็นฮิปสเตอร์รุ่นเก่าๆอ่ะที่ออกมาต่อต้านรุ่นใหม่ๆเหมือนเขาโดนพรากความ original ของเขาไปโดนรุกรานความ original เรา ถ้าซึ่งถ้าเราแบบขี้รำคาญอย่างเงี้ยเราก็คงเป็นแบบพวกเขาอ่ะ แต่เราก็เข้าใจนะ เพราะว่าบางคนเขาก็ wannabe จริงๆเขาก็หน้าหมั่นไส้จริงๆเราก็แอบสมน้ำหน้าเขาเหมือนกัน
ก็แบบ ไม่รู้ดิ มันก็ ไม่ได้ผิดอะไรปะเขาอยู่กันเป็นกลุ่ม เราก็ไปร่วมด้วยอยู่กันเยอะๆอะดีอยู่แล้ว
แล้วพวกคุกกับฮิปสเตอร์เนี่ยมันต่างกันยังไงในเมื่อทั้งสองมันเป็นเทรนด์ทั้งคู่
ต่างกันยังไง ก็ ไม่รู้ดิคือแบบ ไอ้สิ่งพวกเนี้ย มันเป็นสิ่งที่เราอะทำกันอยู่แล้วปะทำมาก่อนแล้วก่อนที่แบบคนกลุ่มกลุ่มเนี้ยจะมาทำกัน แล้วคือ ตอนที่เราทำมันไม่ได้แบบไม่ได้เจ๋งไม่ได้ดู cool ไม่ได้ดูเท่อะไรเลยนะเว้ย แต่แบบ ไอ้ที่แบบเป็นเทรนด์ตอนเนี้ยมันก็แค่แบบทำตามๆกันปะ อืม ก็แค่นั้นอะ ของแท้อะ นี่
ก็คิดเหมือนคนที่มองฮิปสเตอร์อะพี่ เขาอยากทำอะไรก็ทำเขาอยู่ว่างๆชอบไม่ชอบก็เรื่องของเขาหรือเปล่า เคยการเป็นฮิปสเตอร์เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ เออเป็นการสวนกระแสหลักอย่างหนึ่ง ที่พอนานเข้าเนี่ย มันก็เกิดเป็นอีกหนึ่งกระแสใหม่ขึ้นมา แล้วคนที่ต่อต้านล่ะ สุดท้ายพวกเขาก็ต่อต้านกระแสหลัก อะไรกันที่ทำให้คนสองกลุ่มนี้ต่างกัน
ยาวเลยเนี่ย
นั่นแหละพี่ บางทีผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะว่าทำไม พวกเขาต้องจริงจังอะไรกันมากมายกับไอ้เรื่องเล็กๆแค่นี้ อย่างไอ้ตั้งผงตั้งเพจด่าอะไรกันอย่างเงี้ยเออ น่าปวดหัว
นั่นนี่การงานก็ไม่มีสองพัน โอ้โอเค ตอนนี้ก็ คำถามแล้วแหละ
อืม
เนาะ
ครับผม
อืม งั้นก็เดี๋ยวจะไปไหนต่อปะเนี่ย
ก็เดี๋ยวไปนั่งอ่านหนังสือแถวในร้านกาแฟแถวบ้าน
อืมแถวบ้านด้วย
ใช่แถวพระอาทิตย์มันก็มีร้านกาแฟแบบดูดีดูดีเยอะ
อืมโอเคโอเคงั้นแค่นี้ก่อน
ครับผม
อืมขอบคุณมาก
ครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดี
โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับ อืมครับขอบคุณมากครับ
อ่านครับ สักครู่นะครับ
ครับ
อ่าฮัลโหลครับ อ๋อต้นบอนไซเหรอครับ ครับครับได้ครับขอบคุณครับ มีอะไรอีกหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่มีแล้วครับขอบคุณมากครับ
ครับ
เออก็ไม่มีอะไรละขอบคุณมากเลยเดี๋ยว กลับเลยป่ะเนี่ย
อืมยังอะพี่ กะจะอยู่ต่ออีกสักพัก อืมนานเลยแหละ นั่งคุยกันก่อนไหมล่ะ
I see smoke rolling down the hill. It's a joke, moving in for the kill. But I ain't dead yet. No, I ain't.